สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายครับประจำวันพุธที่ 14 ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อเช้าก็เพิ่งจะเจาะเข้านะครับ 5665 นะครับ รุ้นกันต่อบ่ายนะครับสำหรับเช้าที่ผ่านมาจีนเจาะหังจีนเจาะนิเคอิเจาะครับยังพอได้ลุ้นนะครับยังพอเปิดหัวสวยหน่อยครับ ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วสลบครับก็ลุ้นกันต่อครับสำหรับบ่ายเมื่อเช้าฮั่งเส็งไม่มาหุ้นเดียวนะครับ สำหรับนิเคอิภาคบ่ายเปิดที่ 14560 ครับใครได้เปิดตัวไหนคิดตัวนั้นครับไม่ต้องห่วงผมครับผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้นะครับ ก็สำหรับเปิดบ่ายผมมองความน่าจะเป็นอยู่2อย่างคือ รันเลขเหลือครับเลขเหลือเลขหายจากเช้าจากตัวเปิดคือ279ครับและ3วัน2วันที่ผ่านมาเลขเหลือยังน้อยมา1ตัว2ตัวตลอดครับเมื่อวานนี้มา2ตัวเลยครับเลขเหลือ279เนี่ยมันทำให้ผมชนะไอ้เขาเรียกว่าอะไรมันทำให้ผม ตอนแรกผมว่ากะจะนับเอาไงผมแรกผมกะวาง1ท้าย1ท้าย6นะครับท้าย1ท้าย6บ่ายนะกะวางท้าย1ท้าย6แต่2วันที่ผ่านมาเลขเหลือเข้ามาเลขเหลือเข้ามาเลขเหลือเข้ามาตลอดเลยนะครับผมก็เลย279 2772มาตรงกับตามตารางพอดีครับซึ่งผมเป็นคนแบบอยากให้คนตามเด้งบนล่างผมก็คิดว่า7227เนี่ยน่ามาครับแล้วผมก็เลยเอา1ไปรวมล่างแล้วกันครับผมเอา1ไปรวมล่างบ่ายนี้ ชอบ2กับชอบ7นะครับสำหรับขาลูดวิ่งบนรูดล่าง2ครับเนาะวิ่งบนรูดล่าง2ไว้แล้วกันครับ ไม่ใช่ว่ามาท้าย1นะ <laughs> ถ้ามาท้าย1ถอถ้ามาท้าย1ท้าย6ถ้ามาท้าย1ท้าย6ขออภัยเอ๊ะทำไมเช้านี้เอ๊ะทำไมบ่ายนี้ทำไมเที่ยงนี้อ่ะไม่ใช่พูดผิดพูดถูกอยู่นี่ครับ วิ่งบนรูดล่าง เมื่อกี้ว่านะวิ่งบนรูดล่าง2ใช่ไหมครับ2กับ7 7กับ2ครับผมว่าหน้ามีหน้ามาครับ3คู่ที่ผมชอบนะครับ1227ครับ8297ครับ8702ครับ แล้วก็11ครับ11ไม่ได้กันนะเอานะแต่ไม่พิมพ์นะครับ11นะครับร้อยมัด1ครับ ร้อยมัด1 3ตัวครับตอง1 1 2 1 1 2 2 1 2 7 1 8 2 1 9 7 1 8 7แล้วก็102ครับสำหรับนิเคอิบ่ายได้แนวนี้นะครับ ก็ยังไงก็บ่ายนี้บ่ายนี้ที่เดินดีสุดที่เดินดีอยู่ผมว่า 8 ครับ 8 วันจันทร์ 68 ใช่ไหมวันอังคาร 85 วันนี้อาจจะ 8448 ครับ 8448 ระวังให้ดีครับ ก็ถือว่า 8448 เป็นกันไปแล้วกันก็ได้นะ 8448 อาจจะมาครับ วันจันทร์ 68 เมื่อวาน 5885 วันนี้อาจจะ 4884 ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม